หนูเหรอ หนูตอนแรกอะหนูเครียดมากที่จะต้องทำงานกับพี่แน็ก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอย่างแรกคือเรารู้สึกว่าพี่เขาเป็นดารารู้สึกแบบอุ้ยทำงานกับดาราเลยนะพอมาเจอตัวจริงแล้วหนูเครียดกว่าเดิมอีก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แบบทุกคนต้องรอดูโชว์วันนี้ คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบหนูไม่รู้ว่าเป็นโชว์ที่หนูตื่นเต้นที่สุดเท่าที่เคยทำโชว์มา
ไม่
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบนเวทีบ้างเลย
ไม่มีแล้วครับพอดีว่าเพลงนี้ผมโชคดีได้ร้องเป็นแบบปกติอะครับ
ปกติ
นะครับขอบคุณมากครับ
เออ
ก็เป็นเพลงแรกที่เราไม่ได้หอนนะฮะเราก็ต้องขอบคุณมากที่แบบให้โอกาสพี่มาร้องเพลงแบบไม่หอนด้วยอะไรครับได้ร้องปกติแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรแปลกแน่นอนวันนี้ผมคงไม่ปีนขึ้นไปข้างบนแน่นอนเลย
เออ อันนี้คือร้องจริงจังแบบโชว์พลังเสียงเต็มที่
ร้องจริงจังจริงจังจริงจังแบบก็ร้องเป็นแบบเสียงต่ำอาจจะแบบไม่ได้แหลมเหมือนที่แบบทุกคนชินหูอะไรเงี้ยครับ
เป็นโทนเสียงที่ทุกคนจะไม่ค่อยได้ฟังพี่แน็
อ๋อ
เสียงหล่อเลยเหรอ
กร้องแบบนี้ใช่
ครับ
อบอุ่นไหม
ค่ะ
เรียกหล่อครับ
ลองด้วยแล้วอบอุ่นไหม
อุ่นไหมไม่วันหน้าอากาศหนาว
ไม่ก็คือในส่วนของไหนก็คือตอนนี้มาเป็นศิลปินด้วยเหรอครับหรือไงครับ
ก็ผมมาด้วยใครไปไหนผมไปด้วยหมดนะครับผม
อันนี้คือเป็นศิลปินในสังกัดค่ายเขา
อยู่ครับผมอยู่ไปทั่วครับตัวผมอะฮะใช่ใครอยู่ที่ไหนว่างผมมีที่เหลือผมก็ไปด้วยครับผมอยากเป็นนักร้องครับ
คือเพลง อ๋อคือฝันเราอยากเป็นนักร้องอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้ก็ประสบความสำเร็จเหมือนตามฝัน
ยังครับยังไม่มีเพลงของตัวเองเลยครับ
ไม่แต่คือมีแผนอยู่แล้วเรื่องสำหรับเพลงของตัวเอง
ใช่ครับเดี๋ยวผมปีนี้เนี่ยปีหน้าด้วยเนี่ยผมจะปล่อยเพลงของตัวเองเยอะหน่อยผมจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดแล้วก็ร้องแบบปกตินะครับ
อืม
ใช่
อันนี้คือทำเองใช่ไหมครับ
ทำมาค่ายเนี่ยนะครับทำมาค่ายแล้วก็มีทำเองด้วยอะไร
ใช่
แล้วแต่งเองหรือว่าไงฮะที่ว่าจะปล่อยเพลง
ครับ แต่งเองครับแต่ฟังได้แน่นอนครับผมใช่
นี
เพราะด้วยค่ะ
่
เพราะอะไรครับ
ได้ฟังแล้วเหรอฮะ
เพราะ
เพราะอะไรถึงร้อง
ขอบคุณมากครับ
เออ
ได้ฟัง
น้อง
เชียบ
ใช่เพราะได้พี่แน็กเปิดได้ฟังแล้ว
แล้วได้ฟังแล้วใช่ไหม
เพราะค่ะ
ก็คือซิงเกิลที่เราเตรียมปล่อยเหรอ
พี่แน็กจีบหนู
พี่แน็กจีบหนูไหม
ตรงไหนจอร์จ
เขาถีบพูดได้ยังอ๋อพูดได้แล้ว
พูดได้เลย
MV ออกเขาถีบหนูตกน้ำไม่รู้ว่าพี่ๆดูแล้วหรือยังใน
ใช่
MV
ยังไม่ได้ดูหรอกเพราะว่า
คือ
MV เราเพิ่งปล่อยวันนี้ตอนเที่ยงเลย
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
คือตอนแรก
ไม่ได้จีบแต่ถีบ
จีบครับผม
มันต้องเป็นพี่แน็กนี่แหละเป็นคนที่ต้องตกน้ำไปมาเขาเดินมาแล้วก็บอกว่ายีนพี่ว่ามันต้องเป็นยีนแบบที่ต้องตกน้ำ
ฟังไม่ผิดหรอก ใช่ ใช่ผมด้วยความ
หนูก็เลยกลายเป็นคนตกน้ำไปเลยค่ะ
ใช่ครับผม
น้องเขาน่ารักบันนี่ไม่ชอบเหรอคะ
อะไรนะฮะ
น้องน่ารักจะตายไม่ชอบเหรอคะ
โอ้น้องน่ารักมากครับผมเลยถีบเขาตกน้ำลงไปทีนึงนะครับผมไม่ผมถีบเบาๆถีบเบาๆถีบเบาๆครับผม
ไม่จริงค่ะ
ไม่อะไร
แรงมากค่ะ
แต่ก็ยังสบายดีอยู่ครับ
แล้วก็คือเพลงของแน็กนี่คือจะเป็นแนวไหนที่
เพลงผมเนี่ยเป็นปกติไม่หอนแน่นอนพออยู่กับค่ายเนี่ยเราไม่หอนแล้วครับเราจากที่เราหอนประจำวันใช่ไหมเราก็หยุดหอนแล้วก็มาร้องเพลงปกติครับผมใช่ก็ถ้าแบบผมมีเพลงอะไรปล่อยไปก็ฝากติดตามด้วยครับ
แล้วเอาตัวที่สอนตีขิมมาไหม
จอร์จเหรอไอ้จอร์จมันยัง
จอร์จ
featuring ไม่ได้ครับผมมันยังร้องเพลงไม่คล่องครับตอนนี้ฝึกมันตีขิมไปก่อนครับผม
อ๋อ ทำไมเก่งเนี่ยสอนแม้กระทั่งตุ๊กแกตีขิม
แก ผมว่าผมเป็นคนไม่ปกติอยู่แล้วครับแล้วก็แบบเราก็เจอตัวอะไรไม่ปกติแล้วก็ไปด้วยกันเรื่อยๆครับเดี๋ยวน้องก็จะไม่ปกติตามผมไปแล้วด้วยตอนนี้
อ๋อ จริงเหรอเก่งแล้วเราอ่ะ
ใช่ฮะ เป็นเรื่องธรรมดาครับผม
สอนตุ๊กแกตีขิม
ทำอะไรได้อีกจอร์จทำอะไรได้อีกเล่นไลน์ได้ไหม
จอร์จตอนนี้ฝึกเต้นอยู่ครับ
เต้นไหนเต้น
บีบอยเหรอคืออะไร
ใช่ครับตอนจอร์จก็ฝึกเต้น B-boy อยู่ครับ
เออ
อ๋อทีมฮอป
ผมว่าผมไม่ปกติพี่ก็ไม่ปกติด้วยครับ
ไม่แต่ว่าศิลปิน องเท้าวันนี้มันเนี่ย
ตอนแรกผมมาใส่ขาสั้นกางเกงเสื้อยืดมาเขาไม่ขึ้นเวทีครับ
อ่าฮะ
เขาบอกว่าแบบว่าไม่ได้เขาเลยรีบไปซื้อเสื้อกางเกงมาให้แต่ว่ารองเท้าผมบอกว่าอย่างน้อยขอหน่อยผมรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันต้องมีแบบมีสิ่งที่แบบติดตัวเราอยู่อะไรเงี้ยครับ
หา ก็คือขึ้นโชว์รองเท้าแตะ
ขึ้นช่วงแล้วแต่เนี่ยครับผม
สีชมพู
สีชมพูครับผมเป็นคนชอบสีชมพูอยู่แล้วครับผม
อ่า
เรียกว่าเป็นคนต่อรับคู่จอร์ดรับไหม
เออ
รับคู่ครับผมของงานคู่จอร์ดครับผมให้จอร์ดไปตีขิมครับผมร้องโชว์ไม่แพงมากนะครับผมถ้าจับมันทันก็ไปงานด้วยกันได้ครับผม
แพงไหม แพงไหม
อันนี้คือตอนนี้คืออยู่ที่บ้านอยู่แล้วเหรอ
จอร์ดอยู่ที่บ้านครับผม
เลี้ยงไว้หรือไม่เลี้ยงหรือว่า
เลี้ยงครับตุ๊กแกที่บ้านผมเยอะอยู่แล้วผมชอบแม่กับผมเนี่ยชอบวางอาหารให้เขาเป็นจุดๆอยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่รังเกียจตัวอะไรพวกนี้อยู่แล้วไงเราก็เลยว่าให้เขาอยู่บ้านเราได้
เอามานอนด้วยไหมเอามานอนด้วยได้ไหม
แล้วจอร์ดมีพี่น้องไหมครับ
อาจจะไม่ได้นอนด้วยครับเพราะเดี๋ยวมันกัดหูเราครับผม
จอร์ดมีพี่น้องไหมครับ
จอร์จมีพี่น้องหลายตัวครับใช่ฮะ
ชื่อ เอาไปชื่ออะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้าง
จอร์จแจ๊บเจี๊ยบจ๋อยจ้อยครับผม
เออ
ถามผมมาอีกก็
พอแล้วก็
พร้อมครับ
เอ้าล่าสุดโดนบล็อก
เฟซบุ๊ก
โดนบล็อกเฟซบุ๊ก
โดนบล็อกเฟซบุ๊กอยู่นะฮะตอนนี้ลงงานไม่ได้เงียบเงียบเงียบหายไปไม่ใช่อะไรโดนบล็อกเฟซบุ๊กครับผม
ไปทำอีท่าไหน
ไปทำอะไรมา
ไปเม้นเฟซก้องห้วยไร่ครับ
กระทืบเขา
เป็นว่า
ว่าอยากกระทืบก้องห้วยไร่โดนบล็อกเลยครับ
จริงเหรอ
จริงครับผมรู้สึกว่าเขาผิดมากเลยนะพี่ก้องเนี่ย
เออ
ผมไปเม้นเราเป็นเพื่อนกันไงเฟซบุ๊กอ่านไม่เข้าใจว่าเราเป็นเพื่อนกัน
อืม
ผมก็ไปเม้นว่าก้องเราอยากกระทืบนายมากเลยโดนบล็อกเฟซบุ๊กเลยครับ
อุ้ยแค่ประโยคนั้นเลยเหรอ
แล้วมัน
โดนบล็อกเลยครับผมใช่
แล้วตอนนี้พี่ก้องรู้ยังว่าเป็นสาเหตุให้เราเฟซบุ๊กโดนล็อก
รู้ครับตอนนี้เขารู้ครับเขาชวนผมไปงานร้องเพลงอยู่ครับผมแต่ผมไม่ไปครับเพราะว่าเฟซบุ๊กบล็อกผมครับ
โดนไปกี่วัน
28 วันครับผม
ตอนนี้กี่วันละ
ตอนนี้เขาบอกเหลือกี่ชั่วโมงไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้ยมันจะมีทั้งแบบโดนบล็อกห้ามไปโพสต์ห้ามเม้นอะไรตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับ
เซ็งไหมเซ็งไหม
เซ็งเป็ดมากเลยครับผม
เดี๋ยวเราได้เยอะไหม
เสียรายได้เยอะไหม
ไม่เสียรายได้เยอะครับผมแต่เสียแบบเสียความสุขที่เราจะลงอะไรตลกตลกลงไปไง
เพราะว่า
ไม่เสียรายได้เพราะว่าไม่รับงาน
เอามาทำ
ใช่ไหมอย่างงานวันนี้เราจะลงชวนคนเราก็ลงไม่ได้อะไรเงี้ยแต่มันเป็นความผิดผมเองผมขอโทษเฟซบุ๊กด้วยนะครับผม
แล้วมันทำให้เราต้องระวังไหมหลังจากนี้คือถ้ามันพุทธกัน
ระวังครับต่อจากนี้ผมคงไม่ไปพิมพ์ว่าจะไปกระทืบใครในเฟซบุ๊กอีกแล้วครับ
เพราะพี่ก้องเขาทำอะไรทำถึงให้เราถึงไปพิมพ์ว่าอย่าไปกระทืบเขา
หน้าตาครับหน้าตาผมว่าหน้าตาพี่ก้องห้วยไร่เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยน่านับถือครับถึงเขาจะอายุเยอะกว่าผมเยอะอะไรเงี้ยแต่ผมว่าพี่ก้องพวกพี่ก้องเขาไม่ค่อยน่านับถือก้องห้วยไร่ครับ
เขากด report เราเปล่า
ใช่ผมว่าเขาให้แฟนคลับเขาอะกด report ผมเลยโดน report เลยโดนบล็อกเฟซบุ๊ก
บอกพี่ก้องไหมบอกพี่ก้องหน่อย
บอกอย่าให้ผมเจอข้างทางนะพี่ก้องห้วยไร่เนี่ยผมบอกไว้ก่อน
ทำไมจะทำอะไรเขาคะ
จะทำอะไรเขา
ชวนกินข้าวชวนนั่งชิลอะไรเงี้ยครับผม
แน่ย้อนนิดนึงบางทีบางคอมเมนต์มันก็มีเรื่องทารุณกรรมสัตว์ทารุณกรรมสัตว์อะไรเงี้ย
ผมเข้าใจเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจเข้าใจว่าแบบว่าแต่ผมเข้าใจนะผมใครจะด่าจะว่าอะไรเนี่ยด่าผมเต็มที่เลยผมรับทุกคำด่าคำชมอะไรเงี้ยครับการทารุณกรรมสัตว์เนี่ยผมว่าบางคนเนี่ยโหดกว่าผมอีกนะผมเนี่ยจับตุ๊กแกมาตีเข็มแต่ว่าเราก็แลกด้วยการให้ข้าวการให้ที่อยู่
อืม เออ อ่า
ใช่ไหมเป็นบางคนเนี่ยเขาไล่ตีตุ๊กแกจริงนะบางคนไล่ตีไล่กินก็มีนะไอ้จอนเนี่ยโชคดีสุดแล้วอยู่กับผมเนี่ย
เออ เออ
ผมจับมันฝึกตีเข็มเนี่ยครับ
ให้ เออให้ข้าวให้น้ำแม่งด้วยนะ
ก็คือเรา
ให้ข้าวให้น้ำให้ที่อยู่
ก็เรียกว่าเราไม่ได้ทารุณ
ไม่ครับตรงไหนมีไข่ตุ๊กแกเนี่ยผมจะเอาประตูไปวางปิดไว้เลยนะเพื่อให้มันได้เติบโต
นี่
ครับผมจริงครับ
จินตนาการ
อ่ะ
เรื่องจริงเรื่องจริง
โอเค
ตุ๊กแกเนี่ยเวลามันออกไข่มันจะติดแพงเราต้องหาอะไรไปปิดบังให้เขาจะได้เติบโตอย่างเต็มที่ครับผม
โอเค
โอเค
ขอบคุณมากครับ คอแห้งเลย
ได้สารคดี
สารคดีสัตว์โลก
สารคดีสัตว์โลก